เป็นบ่ส่วงครับ มื้อนี้จั่งใดก็ต้องจัดหยังแซ่บๆ นัวๆ ครับ ก็เลยไปตลาดพอดีได้บักหุ่งเหิ่มมาครับ สุดยอดเลย มื้อนี้สิตำบักหุ่งเหิ่มนะครับ บ่ได้กินโดนแล้ว ก็แซ่บๆ นำกันเด้อครับทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าแต่ละคนมื้อนี้ได้หยังกินแลงเนาะครับ ผมคือสิได้ตำบักหุ่งเหิ่มนี่แหละครับ กับน่าจะเป็นเนื้อทอดหรือประมาณนี้แหละครับ